หักคะแนน คะแนนอยู่ในคะแนน
เน้นเข้าร่วมนะครับ เน้นเข้าร่วมกันไปนะครับ
ตัวนี้ผ่านโอเค
ยกระดับ กีฬาทางอากาศนะครับ
สี่สิบสอง สี่สองต้องต้องผ่านไหม อ้าว บอลที่จะขึ้นครับหมายเลขห้าสิบหกนะครับ กระชายฟาร์ม
จากสหายไสงาม
ซุ้ม ฟาร์ม พร้อมนะครับ
กระจายฟาร์มชุมเห็ด
พร้อมปล่อยว่าวเลยครับ ไปครับไป
มาจาก พี่น้องตำบลชุมเห็ดนะครับ ใกล้หนองตาด
เอาว่าวเนี่ยเอาลมนิดนึงนะครับต้องลมแรงนิดนึง อันนี้เนี่ยอะไรนี่ ของ สนองสิทธิ์อะไร เจ็ดอันนี้เจ็ด อ๋ออันนี้เจ็ดเอาเจ็ดขึ้นก่อนก็ได้ เอาลายรุ้งนะครับ ลายสีรุ้ง นะครับหมายเลขเจ็ดนะครับว่าวหมายเลขเจ็ดขึ้นลำต่อไปนะครับ พร้อมนะครับ
ไอพัฒนาหมายเลขเจ็ดนะครับ
แอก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 สนูสนู
ว่าวลายสีรุ้ง
ไป
ว่าวว่าวลายเจ็ดสีหรือว่าสีรุ้งนะครับ
สนูไม่ดังนะครับ แอก แอกไม่ติด นะขาดเสียงแอกนิดเดียว โอ้ลายสวยสวยนะครับสีสันนะครับ ต่อไปครับหมายเลขแปดนะครับนะผีเสื้อ เต็มไปหมดเลยนะครับผีเสื้อเนี่ยนะครับ พร้อมยังครับหมายเลขแปดโทษโทษ พร้อมยังลูก เดี๋ยวเดี๋ยวมีหางพันในลุงตุงนังเลยครับ
พร้อมยังตัวเล็ก พร้อมแล้วยกมือด้วย
หมายเลขเจ็ดครับขึ้นไปเมื่อสักครู่ครับ ไป โอ้เสียงสนูนะครับ
เสียงแอก คมชัดครับ
อยู่ที่คนปล่อย
หัวใจสำคัญของว่าวบุรีรัมย์นะครับคือว่าวเอกต้องมีเสียงเอกเกิดขึ้นในระหว่าง ขึ้นการแข่งขัน โอ้ ว่าวเยอะมากครับกรรมการเดินหลังวิ่งหมด เจริญหลัง
ไหนทางไหนพร้อมครับทางไหนพร้อม ต้องขออภัยพี่น้องชาวว่าวทางฝั่งตะวันตกนะครับกำลัง มารอครั้งนี้นานแล้วนะฮะ ครับลำดับต่อไปครับ ว่าวหมายเลขห้าสิบนะครับห้าศูนย์นะครับ
ยกมือยกมือเลยครับถ้าพร้อมแล้วยกมือเลย